สวัสดีครับ ผม Mind Imagine ครับ นี่ถือเป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นที่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดเท่าที่ผมเคยใช้เท่าที่ผมเคยรีวิวมาแล้วนะครับ นี่คือ Roborock Saros สิบ อาร์ ครับ เป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นที่มาพร้อมกับ เอ ไอ และเราสามารถที่จะทำแบบนี้ได้ด้วยนะครับ Hello Rocky
มีอะไรให้ช่วยคะ
หันมาถูกด้านด้วยนะครับ เขาสามารถจะ detect และรับรู้ได้นะครับว่าเราเรียกจากฝั่งไหนนะ หันซ้ายหันขวาตามเสียงของเราได้ น่ารักดีนะครับ เหมือนมีชีวิตเลยนะครับ
ฉันไม่เข้าใจคำสั่งนี้
หลังจาก
โปรดเปิดแอปเพื่อหาคำสั่งเสียงที่สนับสนุน
อืมครับแล้วจะบอกว่าคำสั่งเสียงเนี่ยไม่ต้องต่อเน็ตนะครับทำงานแบบ Offline ได้เลยนะครับ เอ่อกว่า สามอาทิตย์ที่อยู่เขามานะ ผมรู้สึกว่า เหมือนผมมีพ่อบ้านส่วนตัว ชื่ออินเตอร์ก็คือซารอสใช่ไหมผมเรียกเขาคุณสาโรธนะครับคุณสาโรธออกไปทำความสะอาดให้หน่อยนะครับอืมไม่ฉลาดจริงนะครับผมเอ่อ confirm ที่ต้นคลิปแบบนี้ได้เลยนะครับว่านี่คือหุ่นยนต์ดูดฝุ่นที่ฉลาดที่สุด ทำงานเนี้ยบที่สุด สะอาดที่สุด ดีที่สุด เท่าที่ผมเคยใช้ เท่าที่ผมเคยรีวิวในช่อง Mind Imagine ตลอด สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมาแล้วนะไม่มีตัวไหนดีไปกว่านี้ณวันนี้นะครับมันจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันครับ ตอนแรกที่ผมได้มานะผมแอบงงๆนะว่าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นราคานี้ไม่มี LiDAR หรอนะครับเห็นหัวมันไม่ปูดๆนะครับแต่ว่าจริงๆมีนะครับแต่ว่าไม่ใช่ แอล ดี เอส LiDAR แต่เป็น ทรี ดี ที โอ เอฟ LiDAR นะครับเป็น Time of Flight แบบสามมิตินะครับทำงานร่วมกับกล้อง อาร์ จี บี นะครับก็คือกล้องแบบกล้องมือถือกล้องสีเลยนะครับเลยทำให้ความสูงของหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับสูงเพียง เจ็ดจุดเก้าแปด เซนก็ตีไป แปด เซนเนาะก็คือเป็นหุ่นยนต์ที่มี LiDAR ที่มีความสูงเท่ากับหุ่นยนต์ที่ไม่มี LiDAR นั่นเองนะครับที่ด้านหน้าก็จะเป็น bumper กันชนตามปกตินะครับหงายท้องขึ้นมาเราจะพบกับงานดีไซน์แบบใหม่ๆเพียบเลยนะครับอย่างแรกเลยคือแปรงปัดที่ด้านข้างที่มีแค่สองขาแบบติดกันแบบนี้นะครับและเป็น Flexi Arm Riser นะครับที่ยืดหดและยกสูงต่ำได้และมี mini bumper กันชนเล็กๆตรงนี้นะครับเอาไว้สำหรับตรวจวัดเวลาที่แขนยื่นออกไปชนวัตถุต่างๆครับตัวแปรงปัดหลักเนี่ยจะเป็นแบบคู่นะครับแยกชิ้นกันอันนี้ไม่เคยเจอเลยนะแยกซ้ายขวานะครับทาง Roborock เรียกว่า DuoDevide ครับ ทาง Roborock บอกว่าตัวแปรงปัดคู่ของเขาที่เป็น DuoDevide เนี่ยนะครับมันจะหมุนในทิศทางตรงกันข้ามและมีความเร็วที่แตกต่างกันเล็กน้อยเพื่อที่จะช่วยลดโอกาสการพันกันของเส้นผมโดยเขาเคลมเลยครับว่า มันสามารถลดได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะนะครับรวมถึงตัวแรงดูดของเขาเนี่ยเขาบอกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน ปาสคาลนี่มันบ้าคลั่งมากคือโดยปกติหุ่นยนต์ในท้องตลาดมันจะอยู่ที่แบบหมื่นหรือหมื่นนิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ หมื่นเก้าพัน คือแบบแรงสะใจมากๆครับ ที่ใต้กันชนนะครับจะมี ไอ อาร์ Sensor สำหรับการตกในพื้นต่างระดับให้ถึง ห้า ตำแหน่งเลยนะครับตัวล้อเป็นยางแบบวิบากสำหรับตะกายในพื้นต่างระดับและมาพร้อมกับโช้คอัพที่เคลมว่าสามารถไต่ข้ามพื้นต่างระดับได้สูงถึง สี่ เซนติเมตรครับถ้าเป็นทั่วๆไปเนี่ยมักจะอยู่ที่เอ่อสองเซนกันครับและอีกหนึ่งทีเด็ดครับ Duo Mop ของเขาที่ยืดออกทางด้านข้างและยกสูงหนีพื้นพรมได้สูงสุดที่ สิบห้า มิลลิเมตรเลยครับ ผมขอพาดูความ hype ความบ้าคลั่งของหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับ ที่มองภายนอกทุกคนจะรู้สึกว่าเออมันก็ไม่ดูแตกต่างจากหุ่นยนต์รุ่นอื่นแบรนด์อื่นมากมายนัก แต่ว่าจริงๆแล้วมันแอบซ่อนเทคโนโลยีที่แบบว่า ล้ำมากๆครับ ล้อหลักสองข้างกับล้อหน้าสำหรับหมุนตัวเนี่ยมันสามารถจะยกตัวเองได้นะครับ ยกแบบยืดหดนะครับ เพื่อเพิ่มความสูงให้กับตัวหุ่นได้เลยนะครับ แปรงปัดที่ด้านข้างยืดหดได้ Dual Mop ที่ด้านหลังยืดหดและยกสูงได้นะครับ และทั้งหมดทำงานแบบ stand alone คือตัวหุ่นยนต์เนี่ยสามารถที่จะมีความ flexible สูงนะครับ คือจะยกหน้ากระดกข้างอะไรแบบเนี้ยมันค่อนข้างจะอิสระแบบนี้เลยนะครับ ดังนั้นทำให้มันสามารถจะเข้าถึงซอกมุมต่างๆ รองรับสถานการณ์ตรงหน้าก้าวข้ามผ่านอุปสรรคไปได้นะครับ โดยทาง Roborock เนี่ยเขามั่นใจหรือว่าเขาภูมิใจในเทคโนโลยีนี้ของเขามากนะเขาบอกว่าหุ่นยนต์ตัวนี้สามารถจะเข้าถึงได้แทบจะทุกซอกทุกมุมเกือบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ โดยเขาบอกว่าถ้าตัวหุ่นยนต์มันสามารถเข้าถึงพื้นที่นั้นได้นะ แปรงปัดและ Duo Mop ของเขาจะสามารถยืดจนชิดขอบผนังได้จนเหลือ ศูนย์ มิลลิเมตรโดยสมบูรณ์นะครับทำความสะอาดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขากล้าเคลมถึงขนาดนั้นเลยครับ ทีนี้เรามาดูตัว Docking Station ของเขากันบ้างนะ ผมขอเริ่มจากจุดที่ผมว่ามัน crazy มากๆก่อนเลยนะ คือการถอดไม้ม็อบของเขานะ หุ่นยนต์รุ่นนี้สามารถจะถอด Dual Mop เองได้และใส่เองได้ด้วยครับ คือโดยปกติเวลาเราจะถอดตัวไม้ม็อบของหุ่นยนต์เนี่ยเราก็ต้องถอดเองใช่ไหมครับ มันเป็นแม่เหล็กอยู่แล้วเนาะ
ถอดผ้าถูพื้นแล้ว
อ่านะครับ แต่ว่า อ่า ตัวเนี้ยสามารถจะถอดเองได้ในกรณีที่เราสั่งให้เขา
ติดตั้งผ้าถูพื้นแล้ว
ในกรณีที่เราสั่งให้เขาออกไปถูพื้นอย่างเดียว เขาจะทิ้งตัวไม้ม็อบเนี่ยไว้ที่ตัว station ครับ คือเขาจะปล่อยตัวม็อบให้มันตกลงไปแล้วจะได้ยินเสียงดังปึ๊กนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนที่เขาจะถูเนี่ยเขาจะเดินกลับมาใส่เอง คือมันแบบบ้ามากนะครับ คือยอมรับในงานออกแบบเชิงวิศวกรรมของเขามากๆนะครับ ไม่ว่าจะใช้หลักการอะไรในการถอดตัวม็อบออกนะครับ ต้องยอมรับว่ายอดเยี่ยมจริงๆครับ โดยตัว dock ของเขานะครับสามารถจะเทฝุ่นหรือว่าซักผ้าอบผ้าได้ตามปกตินะครับอ่าอย่าง ถุงเก็บฝุ่นจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็แท้งน้ำเนาะ แท้งน้ำเสีย แท้งน้ำดีนะครับ ซึ่งอันนี้ถือเป็น basic ของหุ่นยนต์ในยุคสมัยนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าจุดเด่นของเขานะครับคือเขาซักผ้าด้วยระบบน้ำร้อนที่ร้อนถึง แปดสิบ องศา ร้อนมากนะ แปดสิบ องศานี่ควันน่าจะใกล้ขึ้นแล้ว ถ้าเราตั้งหม้อต้มนะครับ รวมถึงอบผ้าที่อุณหภูมิ สี่สิบห้า องศาทำให้การซักและการอบเนี่ยมันสะอาดมาก ทำให้ไม่มีกลิ่นอับเลยตลอด สาม ที่ใช้งานมาไม่มีกลิ่นอับ ไม่มีเชื้อรา ไม่คือแบบใช้งานได้แบบสบายใจมากๆครับ นี่ถือเป็นอุณหภูมิที่สูงที่สุดในตลาดแล้วนะครับ และเขาเคลมเลยว่าฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้สูงถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อันนี้สำคัญมากๆครับ ทำไมผมถึงพูดว่าใช้แล้วสบายใจนะครับ คือผมมีหุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวหนึ่งครับที่ซื้อมาใช้เองครับ แล้วมันก็ซักผ้าเองได้ อบผ้าเองได้ แต่ว่ามันไม่ได้ซักด้วยน้ำร้อน แล้วก็ไม่ได้อบด้วยอุณหภูมิที่สูงครับ เป็นการเป่าแห้งด้วยอุณหภูมิห้อง ทำให้ผมเหมือนมีปมว่าเวลาใช้งานไปสักพักหนึ่งผ้ามันจะเริ่มมีกลิ่นอับ พอมีกลิ่นอับเราก็ต้องถอดตัวม็อบออกไปซัก แล้วก็ตากแดดแบบจริงจังแบบเดือนหนึ่งต้องทำสักหนึ่งสองครั้งไม่งั้นมันจะเริ่มมีกลิ่นอับสะสมแล้วเหม็นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยไม่มีปัญหาเลย ผมอยากให้ทุกคนแบบซีเรียสเรื่องนี้นะ ไม่อยากให้พลาดเหมือนผมนะครับว่าถ้าจะซื้อหุ่นยนต์ในรุ่นที่เคลมตัวเองว่าอาจซักผ้าได้อบผ้าได้ ต้องดูเลยว่าเขาบอกว่า เอ่อซักด้วยน้ำร้อนไหมแล้วร้อนแค่ไหน แล้วอบเนี่ยอบด้วยอุณหภูมิเท่าไหร่ต้องอุณหภูมิสูงๆเข้าไว้แล้วจะไม่มีปัญหากวนใจเลยตอนนี้ตัวที่ผมใช้เป็นตัวหลักของผมเนี่ย ที่ซื้อมาใช้เองเนี่ยต้องคอยเอาไปซักเรื่อยๆนะครับซึ่งค่อนข้างน่าเบื่อนะครับเดือนหนึ่งต้องทำหนึ่งถึงสองครั้งแต่ว่าตัวเนี้ย ไม่ต้องเลยทุกอย่างเสร็จสรรพจบภายในตัว Docking Station ตัวนี้เลยครับ พาดูความเจ๋งไปละทีนี้มาลุยสนามจริงบ้างนะครับทุกอย่างยอดเยี่ยมมากๆ Experience ในการทำงานมันแตกต่างจากตัวอื่นๆที่ผมเคยรีวิวจริงๆนะครับมันดูดูแพงดูแพงดู Luxury ดีเหมือนกันนะเวลาที่เขาเดินไปบนพื้นแบบที่เขาไม่ดูดไม่ถูเนี่ยมันเงียบมากนะปกติเราต้องได้ยินเสียงมอเตอร์เสียงล้อยางบดกับพื้นบ้างนะครับอันนี้คือมันมันเงียบมากนะมันเนียนมากๆไม่เคยเจอหุ่นตัวไหนที่มอบประสบการณ์นี้ให้ได้จริงๆครับ เบื้องหลังความฉลาดและความสะอาดของเขาคือ ทรี ดี ที โอ เอฟ LiDAR นะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับกล้องอินฟราเรดอีกหนึ่งตัวนะครับและกล้อง อาร์ จี บี อีกหนึ่งตัวนะครับและเซ็นเซอร์ที่ด้านข้างด้วยนะครับทำให้เขาสามารถจะรับรู้แผนผังพื้นผิววัตถุในรูปแบบสามมิติพร้อม เอ ไอ วิเคราะห์สิ่งต่างๆรอบตัวนะครับเมื่อเดินมาเจอรองเท้าก็ mark ตำแหน่งพร้อมไอคอนรูปรองเท้าไว้ในแอปเลยนะขึ้นมาในแอปนะครับและถ่ายภาพไว้ให้ด้วย เข้าใต้ชั้นวางทีวีเจอสายไฟก็ถ่ายรูปเก็บไว้หรือผมลองเอาวัตถุต่างๆมาแกล้งมันในตอนที่ทำความสะอาดมันก็ล็อกหลบแบบดิจิตอลได้หมดเลยนะครับตั้งแต่วัตถุที่มีความสูงหน่อยไปจนถึงสมาร์ทวอทช์พวงกุญแจที่มันบางๆติดพื้นเนี่ยมันก็มองออกว่านี่คือสิ่งกีดขวางซึ่งหุ่นยนต์ที่ไม่มี LiDAR หรือว่ามี LiDAR แบบ แอล ดี เอส ปกติเนี่ยจะทำแบบนี้ไม่ได้และต้องมี เอ ไอ ด้วยนะครับแถมถ่ายภาพมาฟ้องหมดเลยครับทุกสิ่งที่เขาเคลมเมื่อใช้งานจริงนะครับมันทำได้ยอดเยี่ยมอย่างที่เขาพูดจริงๆนะครับความสูงไม่ถึงแปดเซนเนี่ยสามารถเข้าถึงใต้ชั้นวางทีวีใต้โซฟาใต้ตู้ต่างๆได้แบบไม่มีปัญหาเลยเนื้อที่เหลือเยอะมากนะครับเวลาที่เขาเดินเลาะตามขอบผนังถ้าเราดูดีๆนะครับเราจะเห็นเลยว่าทั้งแปรงด้านข้างและ Duo Mop ที่ด้านหลังเขาเนี่ยมันจะแนบชิดสนิทกับผนังจริงเหมือนที่เขาบอกเลยนะไม่เว้นเนื้อที่เหลือไว้เลยนะครับทำให้มันสะอาดหมดจดมากๆครับตัว Saros สิบ อาร์ นะครับสามารถจะ detect พื้นพรมได้ด้วยนะครับโดยถ้าถ้าโดยปกตินะครับพรมขนยาวมักจะไม่มีปัญหากันนะครับมันจะ detect ง่ายเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นพรมขนสั้นที่มันเตียนๆแนบกับพื้นเลยเนี่ยนะครับอันนี้จะเจอปัญหาค่อนข้างบ่อยนะครับบางรุ่นเนี่ยจะ detect ได้บ้าง detect ไม่ได้บ้างครับซึ่งมันจะส่งผลต่อการใช้งานครับ แต่กับ Saros สิบ อาร์ นะผมไม่เจอปัญหานั้นเลยนะครับ เดินขึ้นปุ๊บดูดแรงขึ้น เดินลงปุ๊บปรับเป็นปกติ เดินขึ้นปุ๊บยกไม้ม็อบหนีนะครับ เดินลงปั๊บปล่อยไม้ม็อบลงมาทำงานได้รวดเร็วและแม่นยำมาก ยังไม่เคยเจอการคำนวณที่ผิดพลาดเลยครับ ผมอยากให้ทุกคนดูตรงนี้นิดหนึ่งครับ ตัวแปรงปัดด้านข้างเนี่ยถ้าเป็นรุ่นอื่นๆแบรนด์อื่นๆนะครับเขาจะหมุนที่ความเร็วคงที่อ่าเป็นสามแฉกเนาะแล้วหมุนที่ความเร็วคงที่ ซึ่งกับพวกทรายแมวนะครับที่มันเป็นเม็ดเล็กๆ เม็ดกลมๆที่มันสามารถกระเด็นได้เนี่ยกระเด็นแล้วก็กลิ้งป๊อแปะป๊อแปะได้เนี่ย มันจะมีปัญหาครับคือมันจะไม่สะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่กับ Saros สิบ อาร์ นะครับมันจะมีโหมดหมุนช้าๆ คล้ายๆการค่อยๆ กวาดเหมือนค่อยๆ โกยเข้าปากนะครับพอมันหมุนช้าๆเนี่ยทรายแมวมันจะไม่กระเด็นทำให้ผมพบว่านี่เป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นที่ทำความสะอาดโซนกระบะทรายของลูกผมได้สะอาดที่สุดเท่าที่เคยใช้มาเลยถึงแม้ว่าโอเคมันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่ากว่า เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโซนนี้คือแทบไม่เหลือทรายบนพื้นอยู่เลยครับ อันนี้ในฐานะคนที่เลี้ยงแมวนะครับแล้วมีทรายแมวแบบอยู่บนพื้นตลอดเวลาเนี่ย confirm เลยนะครับว่ารุ่นนี้ทำความสะอาดโซนกระบะทรายได้เนียบจริงๆ โดยปกติรุ่นอื่นเนี่ยผมตีเป็นตัวเลขให้คร่าวๆว่าจะสะอาดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมให้ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า เลยคือเหลือน้อยมากๆ แทบจะกริบตามที่เขาเคลมเลยครับ นอกจากนี้นะครับในตอนกลางคืนนะครับหรือว่าการเข้าใต้โซฟาที่มีแสงน้อยเนี่ยเขาจะเปิดไฟฉายที่ด้านหน้า เพื่อให้ตัวเขาเองนั่นแหละ มองเห็นเศษฝุ่นอะไรต่างๆ ได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับบอกได้เลยว่าเขาใส่ option มันแน่นจริงๆครับในส่วนแอปพลิเคชันพวกการปรับโหมดต่างๆนะครับดูดถูความเปียกของผ้านู่นนี่นั่นนะครับอันนั้นผมจะไม่พูดอะไรมากแล้วนะครับรุ่นไหนๆแบรนด์ไหนๆก็เหมือนกันเดี๋ยวผมพาดูอะไรที่มันเจ๋งๆแล้วกันครับอย่างแรกเลยนะครับคือเราสามารถจะ add ตัวเฟอร์นิเจอร์ได้นะครับกระบะทรายจานข้าวแมวโซฟา blah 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 นะครับแล้วเรากดให้เขาออกไปทำความสะอาดเฉพาะตรงเฟอร์นิเจอร์เหล่านั้นได้ด้วยครับ แล้วพอเขามีกล้องด้านหน้านะครับที่สามารถมองเห็นภาพเหมือนกับที่เวลาเราเห็นนะครับเหมือนเราถ่ายรูปถ่ายวิดีโออย่างเงี้ยนะครับแล้วพอมี เอ ไอ ประมวลผลเนี่ยเขาสามารถที่จะรู้จักสิ่งของต่างๆ หรือแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงของเราได้ด้วยครับ เราสามารถที่จะเปิดโหมดสัตว์เลี้ยงได้นะครับ ถ้าเกิดเขาเจอน้องแมวเนี่ยในระหว่างที่เขาถูเนี่ยเขาจะระมัดระวังมากขึ้นนะครับ แล้วถ่ายภาพมาให้เราดูด้วยนะครับ รวมถึง เอ ไอ ของเขายังสามารถที่จะรู้จักกระบะทรายได้ด้วยนะ ครั้งแรกที่มันสำรวจห้องนะครับ สร้างแผนที่เนี่ย พอมันเจอกระบะทรายปุ๊บเนี่ย มันขึ้นรูปไอคอนเป็นรูปสัตว์เลี้ยงรูปเท้าหมาขึ้นมาเลยนะครับ และทุกครั้งที่เขาเดินไปทำความสะอาดที่โซนสัตว์เลี้ยงเนี่ย เขาจะเพิ่มแรงดูดให้กับเราด้วยครับ แล้วเชื่อไหมครับว่ามีครั้งหนึ่งที่พอเขาทำความสะอาดโซนสัตว์เลี้ยงเสร็จแล้วเนี่ย แล้วเขาพอทุกครั้งที่เขาทำความสะอาดเสร็จเขาจะพูดว่าอ่ะทำความสะอาดเสร็จกำลังจะกลับไปที่แท่นชาร์จใช่ไหมครับ ในระหว่างที่เขากำลังเดินผ่าน ตรงกระบะทรายนะครับ คือมันยังเหลือเศษทรายนิดๆประมาณแบบแค่แบบ ห้าหก เมตรเองอะนิดเดียวเองครับ คือเขากำลังเดินกลับแล้วเขาเดินผ่าน อยู่ดีเขาหยุดปุ๊บ แล้วเขาหันไปแล้วก็เปิดตัวมอเตอร์ดูด แล้วก็ดูดไอ้ตรงทรายที่เหลือข้างๆตรงนั้นอะ ประมาณแบบห้าวิสิบวิอะพอดูดเสร็จปุ๊บก็ปิดแล้วก็เดินกลับ ผมนี่แบบ what คือมันฮะ คือกล้องเขามองเห็นแม้กระทั่งทรายเล็กๆที่อยู่บนพื้นแค่ไม่กี่เม็ดน่ะแล้วรู้ด้วยว่าเนี่ยมันยังไม่สะอาดต้องทำขออีกหน่อยนึงก่อนกลับอีกนิดนึงแล้วกันบอกได้เลยว่าตั้งแต่ทำรีวิวมาห้าปีไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลยครับ หรือถ้าเกิดเราขี้เกียจคิดนะครับว่าเราจะให้เขาทำอะไรดูดอย่างเดียวดูดแล้วถูเอาโซนนั้นเป็นยังไงนะครับแรงแค่ไหนเออเปียกไม่เปียกไงมี เอ ไอ นะครับเป็นโอ้โหเสียงดังไปหน่อยนะ เอ ไอ Smart Plan นะครับเขาจะคิดเองหมดเลยเขาจะดูเองหมดเลยว่าตรงไหนต้องทำยังไงก็สะดวกดีเหมือนกันครับ นอกจากนี้นะครับ Saros สิบ อาร์ นะครับยังสามารถจะกดเปิดกล้องนะครับเป็นอินเตอร์คอมแบบวิดีโอคอลเอาไว้คุยกับน้องหมาน้องแมวเราอยู่นอกบ้านได้นะครับสามารถจะใช้ไมโครโฟนเปิด speaker ได้นะครับได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะครับหรือว่าจะกดให้ตัว robot เนี่ยออกไปค้นหาน้องหมาน้องแมวแบบอัตโนมัติก็ได้นะครับแล้วเราสามารถจะควบคุมตัว robot แบบรีโมทนะเหมือนเราบังคับเอ่อรถบังคับอะเอาไว้เล่นกับสัตว์เลี้ยงที่บ้านเวลาเราไม่อยู่บ้านกลัวเขาเครียดเนาะคือมันอาจจะเป็นอะไรที่ดูแบบเว่อร์ๆนะครับแต่เอาจริงๆมันก็เป็นกิมมิคที่กิ๊บเก๋แล้วก็เล่นได้สนุกอยู่เหมือนกันนะครับในการตั้งค่าอื่นๆนะผมบอกได้เลยว่าพูดยังไงก็พูดไม่หมดนะครับมันเยอะมากนะครับหุ่นยนต์ตัวนี้ฟีเจอร์โคตรเยอะเลยครับใครสนใจหน้าไหนกดหยุดแล้วซูมอ่านดูได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครอยากจะลองเล่นเองนะครับแบบเฮ้ย Mind Imagine ขี้โม้ป่ะไปลองเล่นได้ที่ Roborock Brand Shop The Mall บางกะปิชั้นหนึ่งนะครับหรือว่าหน้าช็อปตามห้างสรรพสินค้านะครับ Central นะครับเดี๋ยวผมแปะรายละเอียดไว้ใน description ให้แล้วกันครับสรุปด้วยภาพรวมนะครับกับ Roborock Saros สิบ อาร์ นะครับมันคือหุ่นยนต์ที่อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีเพื่อคนที่ต้องการความสะอาดแบบขั้นสุดต้องการความสะอาดแบบสะใจให้แบบใกล้เคียงมนุษย์ให้ได้มากที่สุดนะครับคือมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงสัตว์นะครับมีน้องหมาน้องแมวนะครับหรือว่ามีผู้สูงอายุนะครับด้วยเทคโนโลยีแบบนี้ความฉลาด เอ ไอ แบบนี้ LiDAR ขนาดนี้เซ็นเซอร์โหยุบยับไปหมดขนาดนี้มันมากับราคาที่ต้องจ่ายนะครับผมก็ยอมรับในฐานะที่รีวิวตรงนี้นะครับว่าไม่ใช่ทุกคนหรอกที่จะเข้าถึงหุ่นยนต์ในราคานี้ได้นะครับแต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่ซื้อได้เอางี้แล้วกันไม่ติดขัดเรื่องงบนะครับไม่ต้องไปลองรุ่นแบบ แปดเก้าพัน หมื่นกว่าบาทอะไรให้มันแบบว่าเอ้ยแล้วมานั่งแบบทำไมฉันไม่เชื่อ Mind Imagine แล้วไม่ซื้อตัวนี้ให้มันจบๆไปเลยถ้าคุณจ่ายไหวจริงๆนะตัวจบได้เลยนะครับฉลาดจริงๆนะครับรวมถึงทาง Roborock นะครับเขารับประกันให้นานถึงสองปีนะครับและฟรีค่าบริการรับส่งด้วยครับผมไม่เคยรีวิวหุ่นยนต์ที่สามารถจะแยกแยะวัตถุได้แล้วก็เรียนรู้วัตถุสภาพห้องรวมถึงแบบเห็นฝุ่นแล้ววกกลับไปอ่ะคือมันเห็นในที่นี้คือมันเห็นจริงๆนะครับคือมันเดินผ่านแว็บเนี่ยในขณะที่มันกำลังจะกลับไปชาร์จแบตเนี่ยมันเดินผ่านปุ๊บมันหยุดแล้วมันหันกลับมาทำอ่ะผมนี่ทึ่งมากเลยนะแบบมันคือนี่มัน impression first impression ใน situation ตอนนั้นมันแบบเฮ้ยเออ การที่เรารีวิวตรงนี้เราได้เห็นพัฒนาการของ Product เนาะในเมื่อในทุกๆอุตสาหกรรมนะครับ การแข่งขันเป็นดีต่อผู้บริโภคเสมอนะครับ ดังนั้น ถ้าแบรนด์ไหนนะครับ มั่นใจว่ามีตัวที่ล้มตัวนี้ได้ อยากจะส่งมาสู้เหลือเกินครับกับ ของฝั่ง Roborock เนี่ยมั่นใจในของตัวเอง ส่งมาเลยเดี๋ยวเรามาว่ากันนะดูซิจะมีใครสู้เขาได้ แต่ณวันนี้ไม่มีใครสู้เขาได้ นี่คือดีที่สุดในช่อง Mind Imagine ในตลอดที่ทำมา ห้า ปีนะครับ นี่คือสุดยอดหุ่นยนต์ดูดฝุ่น Roborock คุณสาโรธ สิบ อาร์ Saros เนาะ Saros นะครับ เรียกแบบอินเตอร์ ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับรวมถึงถ้าเกิดใครอยากจะสนับสนุนมากกว่านั้นนะครับง่ายๆครับแค่ไม่กดข้ามโฆษณาครับผมหนึ่งครั้งต่อหนึ่งคลิปผมก็ดีใจมากๆแล้วครับ วันนี้ Mind Imagine ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย